ประสบการณ์ขนหัวลุก
เอาละครับ
เชื่อนะ
ก็นี่เป็นประสบการณ์แบบยาวเลยนะแบบชุดใหญ่ของพี่เจเลยนะฮะแต่ว่า
ขนลุกว่ะ อืม
ชุดเดียวเนี่ยแหละ
ที่ดังมากเอาเรื่องปัจจุบันดีกว่าที่
ขายติดวิญญาณนี่
เรื่องที่ดังมากพี่เจช่วยเล่านิดนึงดิฮะมันคือยังไงฮะ
โอ้โห คือว่า ไปต่างจังหวัดไงเราอาชีพนักร้องก็เดินสายตลอดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็ไปจังหวัดหนึ่ง
บอกได้ไหมพี่บอกได้ไม่เป็นไรขอจังหวัด
ก็ไม่เป็นไรไงตาม
ขอจังหวัด
อุบลอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยไปถึงก็โอ้โรงแรมใหม่มากเลย happy อะ
ไม่ต้องบอกเขานะโรงแรมอะไรนะ
happy ไงโอ้ใหม่สบายเพราะเป็นคนแบบไม่ชอบไปต่างจังหวัดอะ แล้วก็
ใหม่ครับ
happy มากโอ้โหทางเดินระหว่างไปห้องนี่มันกว้างมากเลยโรงแรมเป็นเจ๋งไฮโซอ่ะตั้งแต่จอดรถแล้วมีทาง ramp ขึ้นมาจอดรถให้โอ้โหเจ๋งอะไรเงี้ย แล้วก็เดินประตูเข้าประตูห้องนอนโอ้โหประตูอย่างใหญ่โรงแรมก็ลงทุนเลยอย่างใหญ่ เสร็จพอเข้าไปพักอยู่คนเดียวสัก 3-4 ทุ่มเตรียมเล่นคอนเสิร์ตก็นอนก็คนในวง
อ่า
คุณบอยเอ็กซ์ตร้าแบนด์หัวหน้าวง
ครับ
รู้จักพี่บอยเราของ
ซีกันดีซีกันดี
พี่บอยเราเนี่ย แกก็บีบีมาละไอ้นี่ชอบเขี่ยบอลเป็นคนขี้กลัวเหมือนผมด้วย
อืม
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 บอกพี่ <laughs> โรงแรมเนี่ยเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
อืมหยอดมาละ
ยอดมาเลยเราก็ความเปลี่ยนหมดเลยนะ อ๋อไอ้ทางเดินกว้างๆเนี่ย
อืม
มันทางเดินโรงพยาบาลไง
อืม
อ่า
ลิฟต์ใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
ไว้ลากจูงเตียงคนเจ็บคนไข้คนป่วยคนตายไง
อืม
และไอ้ทางที่ขึ้นจอดรถเท่ๆเนี่ย ramp ambulance ER ไง
อ่าใช่ใช่
อ่าอย่าใช่
โอ้ใช่หมดเลย แล้วมันถึงในห้องประตูใหญ่ก็ใช่ไง
อืม
ดีนะไม่ทำประตูมีเล็กแถมอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยลำบากลำบากมากครับแล้วเราก็กลัวพี่โจไปด้วยวันนั้นแต่พี่โจอยู่ห้องตรงข้าม
อืม อืม
ครับ
ก็ส่งไปกลัวปะก็มีอยู่แกก็กลัวแกก็บอกเข้ามาดิ
อืม อ๋อ
เราก็ไปดูห้องพี่โจแหมแกเตรียมการไง
อ่า
ไม้กางเขนตั้งเท่านี้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
วางหัวเตียงอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วเขาแบบ
โจมันกลัวเหรอเจ
โจกลัว
ไม่เขียนว่า
ใจ แกเหมือนแกเป็นคนเคร่งศาสนาแกไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เลยนะครับ
เอาไม้กางเขนตีหัวผีอ่ะ
เออ
แกเป็นคนไอ้นี่มากเลยธรรมะธรรมโมในเรื่องของ
ศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์แก
อืม
แต่แกดูสิกลัวไหมล่ะ
เอาไม้เขียนตั้ง
ก็ตั้งขนาดนั้นเนี่ยแล้วเราผมอ่ะผมห้องผมไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
อืม
ผมก็เข้าไปนอนรอเอาวะจนถึงเช้าก็รอดแล้ว รอดแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินดีกว่ากลับบ้านก็ไม่นอนเดี๋ยวมานอนก็เข้าไปอาบน้ำอย่างมีความสุขเงี้ย
อ่าฮะ
อาบน้ำเสร็จปุ๊บก็แบบ พออาบเสร็จปุ๊บมันก็มีฝ้าขึ้นกระจกไง
อืม
เราก็มองไม่มีอะไรเฮ้ยแล้วเป็นมืออ่ะเป็นรอยมือยาวมากพี่ยาวกว่าผมเงี้ย
มือพี่เปล่าพี่แบบช่วงอาบแล้วอาจจะ
โอ้โห ไม่กระจกล้าง
ง่วงง่วงเบอร์เบอร์แบบ
หน้าอาบน้ำแหมใครจะไปงานอย่างเงี้ย
แล้วไง อย่างนี้เปล่าไม่ใช่เหรออ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ซิอันนี้นี่ที่ล้างหน้าซิงค์
ไม่ใช่หรอก อาบน้ำอ่างอยู่นี่อ่างอยู่นี่
และ ไอ้มืออยู่ไหน
มือมันอยู่ประมาณขวานี่
แปะอยู่ที่กระจกหน้าเลยเหรอ
อยู่ข้างบนสูงด้วยสูงกับผมผมสูง 180นิดๆเนี่ยผมต้องเหย่งไปดูอย่างเงี้ย
โอ้โห อือ อ่าฮะครับ
ผมก็เลยถ่ายรูปไว้
เอาละฮะแล้วก็นี่คือรูปเนี่ยนะฮะที่เป็นปัญหาและเป็นข่าวเนี่ยนะฮะที่พี่เจได้ถ่ายไว้และเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศครับขอเชิญเลยครับ
สนุก
เจมือที่ว่านี่คือเป็นนิ้วเห็นนิ้ว
เป็นนิ้วฮะพี่เป็นมือรอยนิ้ว
เอาละฮะเดี๋ยว
ครบเลยป่ะ
สี่นิ้วฮะครบเลยฮะสี่นิ้วเนี่ย
ผมให้ดูนิดนึงนะฮะนี่คือรูปที่พี่เจถ่ายไว้นะครับ
อ๋อ
นั่นแหละไอ้ตรงที่มือเนี่ยนะครับผมว่ามันก็คงอาจจะเป็นมือใครก็ได้แต่มันสูงมากไง อะไรก็ได้แต่ว่าภาพที่มันมาอึ้งอั้งเนี่ยคือด้านซ้ายเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นหน้าคนไงตาจมูกปากเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูชัดๆดูชัด
ต้องให้ปรมาจารย์ได้พิสูจน์
ด้านผี
เฮ้ยชัดเลยชัดเลย
เออเหมือนเขาเอาหน้าเหมือนอย่างนี้ป่ะ
คืออย่างนี้ฮะ ใช่นี่แหละ
นั่นแหละ
เหมือนเขาอะมองออกมาจากกระจกแล้วพี่เจอยู่ด้านนี้ถูกไหมฮะ
แต่ตอนที่ถ่ายเนี่ย ผมก็ไม่ได้เห็นหน้าพี่คนนั้น
และนี่คือภาพถ่ายวิญญาณที่คุณเจถ่ายได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับและจากการสันนิษฐานจะสังเกตเห็นว่าตรงด้านขวาจะเป็นรูปฝ่ามือคนอย่างชัดเจนแต่ทางด้านซ้ายกลับปรากฏลักษณะใบหน้าของคนที่กำลังมองอยู่ทางด้านหลังกระจกครับ
เห็นผมจะถ่ายมือเล่นไง
โอ้โห hardcore ว่ะพี่เจ
คือจะเอามาทวิตโชว์เด็กไง ทวิตเตอร์ไงโชว์ว่าเฮ้ยเจอมืออะไรเงี้ย
เออ
แต่ปรากฏคนที่ทักแล้วกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปลงข่าวหน้าหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
เขามาทักเรื่องหน้าคนมากกว่า
อ๋อ
ไอเราเอาหน้าไหนอะเรายังไม่รู้เลย ไหนวะพี่หน้าไหนอะ
แล้วไม่กลัวตอนนั้นนะตอนเห็นมือไม่กลัว
พวกด้านซ้าย เห็นมือก็งงแปลกๆไงอะไรวะ
เออ
ไม่แต่ลักษณะภาพเนี่ยเหมือนกับเขามามองเจ
เพราะ
กำลังอาบน้ำ รู้สึกป่ะเพราะว่าลักษณะภาพเหมือนเอามื
ผีเก๋มากเออ
ไม่แน่
อมาแปะกระจกเอาหน้ามาแนบกระจกใช่ป่ะ
ใช่ไหม
อยากเห็นดารา
เหมือนเขา เหมือนอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว อยากดูดาราอาบน้ำ
ดูนะ
เห็นเราเป็นดาราอยากดูอย่างนี้เหรอ
อยากดูอะไรกันนะ
เจเจตริน
ผมก็ไม่ทราบ ผมไม่รู้จริงๆ
เอาละฮะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองนะครับคงไปตามต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ลักษณะคล้ายกับพี่เจเนี่ยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เจมากนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันต่างจังหวัดทริปต่อไป
ทริปต่อไป
ขอบคุณมากเจขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่เจครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เจ
สวัสดีครับ
ครับ นะฮะเดี๋ยวเราเบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ